ดูสิ เราคิดว่าเราคงจะไม่ลงไป สวัสดีค่ะ หนาวนี้ไปไหนดีคะ <laughs> Look at that. มาเดินป่าหน้าหนาวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ อ่า what day today <laughs> six or seven ฮะ Saturday six นะคะ มกรานะคะ ก็พาทุกคนมาเดินป่า หน้าหนาวนะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ นะคะ น้ำอยู่นู่นนะคะ แรงมากเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าหนาวมากเลยนะคะ อ่า เหตุผลที่มาวันนี้คือว่า อ่า ในเว็บไซต์ของของทาวเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าคืนนี้นะคะ อ่า ท้องฟ้าเปิดนะคะ เราจะเห็นดาวเนี่ยค่ะ เต็มท้องฟ้าเลยค่ะ เราก็เลยเดี๋ยวมาเช็คดูก่อน ถ้าโอเคเราจะมารอบหนึ่งคืนนี้นะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะเอาภาพสวยๆ นี่นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศแห้งแล้งและหนาวเหน็บของแคนาดามาฝากนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อีกหน่อย snow คงจะตกนะคะ แถวนี้ก็จะแข็งไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ เป็นแม่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็ง โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปที่นู้นนะคะ โหลมแรงมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ ลมแรงมากเลยอ่ะ โอ้เนี่ยค่ะ เราจะเดินไปตรงนู้นนะคะ point นู้นนะคะ ตรงที่มีคนยืนอยู่นู่นนะคะ ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเดิน เดี๋ยวเราไปเดินชมกันนะคะ วันนี้ลมแรง เห็นคนไกลๆไหมคะนู่นนะคะ เราจะเดินไปตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ลมแรงมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปที่พอยต์นะคะ มันจะน่าเดินลงไปหรือเปล่า แม่น้ำมันจะขึ้นขึ้นมา ฮะ นี่นะคะ ว้าว นี่ Can you stand over there? I can take picture for you. เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นนะคะ ตรงที่มีสิ่งที่เสียงไว้นะคะ นี่นะคะ ไม่รู้ว่าไม่รู้จะเปลี่ยนเส้นทางหรือเปล่านะคะ นี่หนาวมากเลยค่ะ นะคะ นะคะ หนาวมากเลยค่ะ เรากำลังเดินพอยนะคะ ก็เดี๋ยวดูนะคะว่าเราจะลงไปไหมคะ ถ้าลงไปเราต้องรีบขึ้นมาให้ทันนะคะ ก่อนที่ก่อนที่แม่น้ำจะเปลี่ยนสายนะคะ จะเปลี่ยนทางนะคะ เนี่ย ก็ If you go down there, you have to uh, run very fast when you come back. You know what I mean? You have you have to uh, run very fast to come back because the water change. You want to go, but I, you want to go? You want to go, but I stand here. <laughs> But you have to run very fast, okay? No? Okay. No, it's, it's change a lot. It's very dangerous. No, you don't go. It's dangerous. Dangerous.
Yeah, water on both sides.
Huh?
Water on both sides.
Yeah, yeah, no, no. เออคิดว่าคงไม่ลงไปนะคะ เพราะเดี๋ยวกลัวกลับมาไม่ทันนะคะ น้ำมันหนาวด้วย ค่ะแล้วค่ะ แรงมากนะดูสิ เราคิดว่าเราคงจะไม่ลงไป เราคิดว่าเราคงจะไม่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาทันเพราะด้านนี้ก็จะไอ้นี่นะคะ ค่อนข้างจะอันตรายนะคะ คิดว่าคงไม่ลงไปนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะน้ำเริ่มมาแล้วค่ะ ค่อนข้างจะอันตราย คือถ้าลงไปเราต้องกลับ เราต้องวิ่งให้ทันนะคะ เนี่ยค่ะแล้วมันน้ำหน้าหนาวด้วยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ วู้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนนะคะ จะเปลี่ยนเส้นทางนะคะ ของดินนะคะ เพราะเกิดจากการน้ำ ซัดเข้าทั้งสองฝั่งนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ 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 น้ำแรงมากนะ ฝั่งนี้ยังนิ่งๆอยู่นะคะ ฝั่งนี้นิ่งๆแต่ฝั่งนั้นนะคะ มันจะกบ มันมันจะกบอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะนี่นะคะ น้ำก็คือล้นมาฝั่งนี้แล้วนะคะ โอ้คิดว่าเราคงไม่เราคงไม่ลงไปนะคะ เนี่ยโอ้ อันนี้คือเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น point นะคะ สามารถเปลี่ยนนะคะ อ่าน้ำซ้อนนะคะ แล้วแต่ว่าน้ำจะพัดไปทางไหนนะคะตรง point นี้ค่ะตรงนี้ค่ะตรงทรายตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ ถ้าเราลงไปเราก็ต้องวิ่งขึ้นมาให้ทันนะคะ นะคะ ค่ะเนี่ยก็เริ่มพัดมาใกล้ๆเราแล้วนะคะ นี่คือ คือตรงที่เรายืนนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่นะคะเมื่อกี้เรา ไปตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นนะคะ ตรงพอยต์นู้นนะคะ เมื่อกี้นะคะเรามาจากตรงนู้น ภาพรวม ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงปิดไม่ให้ขึ้นก็ไม่รู้นะคะ นะคะ ตอนที่ทำการใหม่ๆเราเปิดคนก็ขึ้นไปถ่ายรูปเยอะนะคะ แต่ไม่รู้ว่าทำไม ไม่แน่ใจว่ามีใครกระโดดลงมาป่ะ คือไม่เห็นข่าว เอ๊ะ กลับแล้วนะคะ โอ้ยหนาวมากเลยค่ะ กลับก่อน ใช้เวลาในการเดินออกกำลังกายสองชั่วโมงนะคะ เช้านี้ก็ not bad ค่ะ เออ ไปใกล้ๆแม่น้ำ Lake Erie มันก็จะหนาวหน่อยค่ะ หนาวนี้ไม่รู้จะไปไหนค่ะ เที่ยวแถวๆบ้านนี่แหละค่ะ